หลังจากที่ห่างหายกันไปนาน วันนี้ผมจะพามาตกปลาที่บึงลาดหลวงกันนะครับ บึงนี้จะอยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะ ห่างจากกรุงเทพแค่ 1 ชั่วโมงเอง หมายนี้บรรยากาศดีมาก พอมาถึงแล้วแล้วก็มาจัดของเตรียมของให้สับเสร็จเรียบร้อยกันเลยนะ หมายนี้เป็นหมายฟรีนะ ใครที่จะมาตกก็รักษาความสะอาดกันด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้มีหมายดีๆตกกันยาวๆนะครับ หลังจากที่จัดของเตรียมของเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาดูบรรยากาศรอบบ่อกันนะ บรรยากาศรอบบ่อดีมาก ลมเย็นสบายมากช่วงเช้า แดดกำลังดีเลย เราก็มาเตรียมร่มซะหน่อย เพราะว่าที่ผมอยู่มีร่มนิดเดียว หลังจากเตรียมร่มเสร็จแล้วเราก็มาเตรียมที่วางคันเบ็ดกันนะ วันนี้เอาเบ็ดมา 6 คันนะ คัน 9 ฟุต 3 คัน แล้วก็คัน 6.5 ฟุต 3 คันนะ และนี่เลยลูกรักชิมาโน่จับคู่กับคัน Mermaid First Series นะ 9 ฟุต พอเตรียมเบ็ดเสร็จแล้วเราก็มากินข้าวกันก่อนนะ กองทัพต้องเดินด้วยท้องอีกเช่นเคยนะ ขาดไม่ได้เลย จัดไปเลยครับหมกหน่อไม้ข้าวเหนียวหมูปิ้งจุกๆ พอกินข้าวเสร็จแล้วเตรียมพลังงานเสร็จแล้วเราก็มาเตรียมเหยื่อพร้อมที่จะลงเบ็ดกันเลยนะ เหยื่อวันนี้ก็จะเป็นลำบ่มนะ ผสมจากบ้านมาแล้วเรียบร้อย สูตรจาก YouTube 100%พอปั้นเหยื่อเสร็จแล้วแล้วก็มาเติมมัทฉารันจวนหน่อยนะ สิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจขาดไม่ได้เลยตัวนี้ รอบแรกจะลงคันใหญ่ไปก่อนนะ3คัน เพราะว่าไม่รู้ว่าปลาจะกินดีไหมก็เลยลงไปแค่ 3 คันก่อน เรียบร้อยครับลงไปชุดแรกก็โดนเลย โดนอะไรอะเหรอ เดี๋ยวให้ดูเลยว่าโดนอะไร นี่ไงครับทั้งฟู่ทั้งขาดกันเลยทีเดียวพอลงเบ็ดเสร็จแล้วเราก็มาดูบรรยากาศรอบบ่อกันเลยนะครับ บอกเลยว่าบรรยากาศดีมากลมเย็นสบายทั้งวันเลย ลงเบ็ดเสร็จแล้วเราก็มานั่งรอกันสักพักหนึ่งปลาตัวแรกก็มาให้เห็นแล้วปลากินเร็วมาก แล้วมันกินคันที่มันขาดไปรอบแรกด้วยนะ นี่ปลาตัวแรกก็มาแล้วครับเป็นปลาตะเพียนไซส์สวยๆเลยนะ เก็บไว้ก่อนเลยตัวนี้เป็นปลาขวัญถงนะ นี่ไซส์สวยๆเปิดประเดิมกระชังตัวแรกกันเลยนะ หลังจากนั้นเราก็มาลงคันเล็กอีก 3 คันกันนะ ลงจนครบ 6 คันแล้วแล้วก็มานั่งรอกันเลยทีนี้ และนี่ก็เป็นบรรยากาศวิวรอบบ่อนะ บอกเลยว่าบรรยากาศดีมาก เจอบรรยากาศแบบนี้ปลาไม่ต้องก็ได้นะ มากินแค่บรรยากาศก็พอสำหรับผมแล้วการได้ออกหมายก็คือการได้พักผ่อน ไม่สำคัญหรอกว่าจะได้ปลาหรือไม่ได้ปลา ถ้าไม่ได้ปลาก็มาเอาบรรยากาศ ถ้าได้ปลาก็ถือว่าโชคดีไป สิ่งสำคัญก็คือขอแค่ได้ออกหมายก็พอใจแล้ว หลังจากนั่งรอได้ไม่นาน ก็มีตัวมาสะกิดเบ็ดให้ตื่นเต้นนะ ทีแรกก็ดึงมาก็เหมือนจะอยู่อยู่นะ แต่พอมาใกล้ๆแล้วหลุดเฉย หลังจากนั้นก็นอนรอไปสักพักหนึ่งนะ ก็มีแต้มมาอีกหนึ่งแต้มนะไซส์สวยๆเลยตัวนี้ปลากระมังเก็บแน่นอนตัวนี้ไม่เหลือ หลังจากนั้นก็มีแต้มตามมาเรื่อยๆเลยนะ กินเรื่อยๆเลยช่วงนี้ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงประมาณก่อนเที่ยงนะ ปลากำลังเข้าดีเลย หลังจากนั้นก็เงียบไปผมก็เลยเอาเบ็ดคันใหญ่มาเปลี่ยนเหยื่อ ไม่รู้ว่าตัวนี้ไปกินมาตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้สึกเลย บวกเพิ่มไปอีกหนึ่งแต้มฮะตัวนี้ แล้วมาดูตัวนี้นะ ดึงคันโก่งกันเลยทีเดียว ช่วงนี้เป็นช่วงจังหวะชุลมุนนะฮะ กินพร้อมกัน2คันเลย นี่เลยฮะ บอกเลยกิน2ได้2ไม่เคยพลาดฮะปลาทูมาแล้ว แล้วตัวนี้ก็เป็นไซส์ใหญ่เลยนะมากินคันนี้ บอกเลยว่าวุ่นวายมากจังหวะนี้ คันนี้ก็จะกินคันข้างๆก็จะกินอีกสงสัยช่วงนี้เป็นช่วงฝูงปลาเข้าพอดีนะ กินยับเลยนี่ฮะจัดปลาทูมาอีกรอบไซส์สวยๆเลย 2 ตัวนี้ หลังจากนั้นก็เข้ารัวๆเลยนะ แบบไม่ให้ได้พักผ่อนกันเลยทีเดียวเล่นเอาซะเหนื่อยเลยพอเข้าสักพักหนึ่งแล้วก็เงียบยาวเลยนะทีนี้ก็ได้เวลาพักนั่งกินลมชมวิวไปเรื่อยๆนะตามสไตล์นี่ก็เป็นบรรยากาศช่วงบ่ายๆนะบรรยากาศดีมากลมเย็นทั้งวันเลย มันเป็นช่วงหน้าหนาวด้วยแหละลมเย็นสบายแดดก็ไม่ร้อนด้วยช่วง